เตียโกซิลวากองหลังบราซิเลียนของเชลซีอธิบายไม่ถูกว่าทำไมสถานการณ์ช่วงนี้ของทีมถึงได้ไม่ดีนัก หลังเพิ่งโชว์ผลงานสุดห่วยด้วยการเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พ่ายต่อแมนซิตี้ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทีมของเขาเก็บแต้มในลีกได้เพียง 26 คะแนนจาก 17 นัดแรก ซึ่งถือว่าเป็นผลงานในลีกช่วง 17 เกมแรกที่เลวร้ายที่สุดเป็นอันดับ 2 ของเชลซีในยุคที่มีโรมันอับราโมวิชเป็นเจ้าของทีม จนส่งผลให้พวกเขาพ่ายแพ้ในลีกเป็นเกมที่ 4 จาก 6 นัดหลังสุด พร้อมกับทำให้ทีมจมอยู่ในอันดับ 8 ของตาราง เรื่องดังกล่าวเตียโกซิลวาได้กล่าวกับ BBC Sport ว่า วันนี้ในครึ่งแรกในแง่ของฟุตบอลมันเจ็บปวดสำหรับเรามาก เพราะระดับการเล่นของพวกเขาแสดงเห็นถึงระยะห่างระหว่างเขากับเรา ในครึ่งหลังผมเห็นถึง reaction ที่ดีขึ้น แต่เราก็มีงานที่ต้องทำเยอะมาก ต่อข้อผิดพลาดของเชลซีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาปากหลังบราซิเลียนกล่าวว่า ไม่ ผมไม่เข้าใจว่ามีอะไรผิดปกติ ถ้าผมเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าผมก็สามารถให้คำแนะนำได้ แต่นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่พรีเมียร์ลีกคือหนึ่งลีกฟุตบอลที่ยากที่สุดในโลก คุณต้องระมัดระวัง ทำงานให้หนักขึ้น ทำทีมให้แข็งแกร่งมากขึ้น แต่ผมคิดว่าทีมทำได้แล้วในครึ่งหลัง ในตามความคิดของผม เราพยายามเล่นให้มากขึ้น เราสามารถเล่นได้ ผมคิดว่าเราเหนือกว่าในการครองบอลในครึ่งหลัง บางครั้งมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการอย่างที่เราตะเตรียมเอาไว้ แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้องพยายามเตรียมความพร้อมสำหรับนัดต่อไป โดยเตียโกซิวาและเพื่อนร่วมทีม มีคิวจะลองเล่นเกม FA คัพรอบ 3 ที่จะพบกับมอร์แคมป์ทีมจากลีก 2 ในวันที่ 10 มกรานี้ ก่อนสิงห์บลูจะกลับมาทำศึกพรีเมียร์ลีกอีก 5 วันต่อมา โดยจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับฟูลแลมที่คราเวนคอตเทจต่อไป แฟรงค์แลมพาร์ดถูกดันให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะกลายมาเป็นกุนซือโดนปลดคนต่อไปของพรีเมียร์ลีก แลมพาร์ดเพิ่งจะพาเชลซีเปิดบ้านโดนแมนซิตี้บุกมาอัดคาบ้าน 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เชลซีแพ้ไปแล้ว 4 นัดจาก 6 เกมหลังสุดในลีก โดยบ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยกให้แลมพาร์ดเป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดคนต่อไปในราคา 11-10 นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าบอร์ดบริหารของสโมสรกำลังมองหาตัวแทนรายชื่อใหม่ซึ่งมีชื่อของเบรนแดน โรเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้โผล่เข้ามา ส่วนคนอื่นที่ตามมาก็มีคริสไวเดอร์กุนซือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ในราคา 3-1 รอยฮอดสันเทรนเนอร์ของคริสตัลพาเลซ ในราคา 7-1 และสตีฟบูธกุนซือนิวคาสเซิลในราคา 8-1 บอร์ดบริหารเชลซีเตรียมเรียกประชุมด่วนเพื่อถกเรื่องอนาคตของแฟรงค์ แลมพาร์ดในวันจันทร์นี้ ประเด็นสำคัญในการนัดประชุมคือผลงานที่ผ่านมาของแลมพาร์ดซึ่งถือว่าตกลงไปอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีเรื่องของบรรยากาศภายในทีมที่ตอนนี้เริ่มจะไม่ดีเหมือนช่วงต้นฤดูกาล ในรายงานยังระบุต่อมาอีกว่าเบรนแดน โรเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้กลายมาเป็นเต็งหนึ่งที่บอร์ดบริหารของเชลซีต้องการจะดึงตัวมาร่วมงาน โดยเชื่อว่ากุนซือไอร์แลนด์เหนือรายนี้ก็พร้อมกลับไปทำงานในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นเดียวกันแม้จะอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลโดยเมื่อปี 2004-2006 เขาก็เคยทำงานในฐานะกุนซือของทีมเยาวชนและทีมสำรองมาก่อนถือเป็นสถานการณ์ล่าสุดของเชลซีและแลมพาร์ดโดยที่ผ่านมามีรายงานตลอดว่าอนาคตของกุนซือวัย 42 ไม่ปลอดภัยอย่างมาก เพราะบรรดานักเตะรายใหม่ที่เสริมเข้ามาในตลาดหน้าร้อนทำผลงานได้ย่ำแย่ซะเป็นส่วนใหญ่ รวมไปถึงรูปแบบการเล่นในช่วงหลังที่ไม่ไหลลื่นเหมือนเดิม แฟรงค์ แลมพาร์ดนายใหญ่เชลซีชี้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงและการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ล้วนต้องเผชิญความเจ็บทั้งในและนอกสนาม สิงห์บลูเปิดบ้านพ่ายกับแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ทีมแพ้ไปแล้ว 4 นัดจาก 6 นัดหลังสุดส่งให้แลมพาร์ดอยู่ภายใต้ความกดดันว่าจะโดนปลดออกจากตำแหน่งได้หากผลงานยังไม่ดีขึ้น ซึ่งเจ้าตัวได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าการสร้างทีมนั้นต้องผ่านความยากลำบากและความเจ็บปวด ผมอยู่กับความเป็นจริงหลังจากที่เราชนะลีด 3-1 เมื่อ 5 ธันวาโดยบอกว่าเรายังไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์และเราก็พูดอย่างจริงจังในตอนนี้ว่าเราต้องการเวลา และทุกการสร้างหรือก่อตัวขึ้นใหม่จะต้องมีความเจ็บปวดความเจ็บปวดเบื้องหลังและความเจ็บปวดในสนามบางครั้ง มันคือช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมเข้าใจเหตุผลว่าทำไม วันนี้ในครึ่งแรกแสดงให้ผมเห็นว่าทำไปและเราต้องเดินหน้าสู้ต่อซึ่งผมเป็นคนแรกที่ต้องลุกขึ้นสู้ ผมรู้สึกถึงความร้อนระอุเสมอผมรู้สึกร้อนเมื่อเราไปได้ดี เพราะผมรู้ว่ามันจะมีอะไรในแง่ลบแอบซ่อนอยู่ บางทีอาจจะมีกองเต้ที่รับมือกับมันได้แต่เมื่อคุณมองไปรอบๆทีมที่นี่มีแข้งอายุน้อยมากมายนักเตะใหม่มากมายที่พยายามก้าวขึ้นมาและปรับตัวให้ได้